สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ Dark Slayer ตัวใหญ่ๆเนี่ยแต่เราได้สี่สิบครับผมเรียกได้ว่าโคตรแรง อาจจะเฮ้ยฮิววิ่งมาว่ะของหวานมุก
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
ขอกระทุ้งไปสามตัวครับผม
I believe I can fly.
ฟาดไปหนึ่งทีเกล็บไปแล้วก็ตีฮะใช้ของใช้ไม้ไผ่ฟาดหน่อยแม่ไอ้นาคอดจะหนีไปไหนขอตีทีนึงสลิมสลิมไอ้ใต้ไอ้ใต้ไอ้ใต้จะหนีไปไหนไอ้ใต้ แต่ด้านบนดูเหมือนว่าบวกกันมันมากครับผมเราก่อ
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต หวังเฉามาฮั่น ครับ เครื่องประหารหัวสุนัข
กลิ้งไปหนึ่งทีแล้วกระทุ้งไปหนึ่งทีสไลด์ลูดไปสองว่ะ อาชบะเลยก็ต้องกราบสวัสดีมิตรนักรักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะฮะและ อี พี นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมฮะต้นปืนประดงคนดีคนเดิมครับผมกับสุดยอดฮีโร่ที่ถูกปรับมาใหม่ครับผมกับเจ้าซูก้าหรือว่าแพนด้านั่นเองซึ่งวันนี้ฮะเรามากับ skin Dragon Master ครับผมและที่ไม่ธรรมดากว่านั้นก็คือเราจะมาเผยครับผมว่ามันโหดแค่ไหนปรับอะไรมาบ้างและที่สำคัญมันโกงยังไงครับผมใน patch นี้ฮะก่อนอื่นเลยฮะด้านล่างครับผมแกล็กครับผมเขาบอกว่าแม่กูมารอตั้งนานแล้วเนี่ยอยากจะบวกเนี่ยอยากจะบวกมึงเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเอ้าเฮ้ยฮุกลิปโป้มาได้ด้วยเรากลิ้งมาตีตีดิโอ้โหเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยว่ะแม่เก็บ first แบบชิวๆผมด้วยบารมีของน้องแกล็กเขานะฮะฮุกมาแบบแม่นยำฉับไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม มา ระหว่างนี้เราก็ขอฟาร์มไปก่อนฮะตีไปโชเดะ พี่ฮะพี่ฮะจ้อยอยากรู้ครับผมว่าตัวนี้ skill มันทำอะไรได้บ้างอะครับ อ๋อได้เลยครับน้องจ้อยสำหรับ skill ของเจ้าแพนด้านะ skill หนึ่งของเขาจะเป็น skill กลิ้งนะครับผมนี่ฮะกลิ้งไปอย่างนี้ครับผมมันสามารถกลิ้งได้สองครั้งเนาะและ patch นี้ครับผมเขาปรับ damage เพิ่มขึ้นด้วยส่วน skill สองครับผมมันจะเป็นการกลิ้งเหมือน skill หนึ่งเลยแต่กลิ้งได้แค่ครั้งเดียวฮะและถ้าเรากลิ้งผ่านศัตรูเนี่ยน้องจ้อยดูนะเราจะได้รับเกราะด้วยเห็นไหม โคตรเจ๋งเลยครับพี่สุดยอด ส่วน skill ulti มาน้องจ้อย ulti นะครับผมมันจะเป็นกระโดดบั้นท้ายสลาตันครับผมกระโดดกระทุ้งหน้าศัตรูฮะซึ่ง skill นี้ครับผมเขาปรับมาให้แรงขึ้นอีกครับผมแรงขึ้นจากเจ็ดร้อยเป็นแปดร้อย damage เลยโอ้โหพี่โคตรสุดยอด
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงล้วงความลับ
เอาพี่แล้วเนี่ย skill เนี่ยที่พี่บอกว่าโหดๆนะฮะแบบว่ามี buff คองโกติดตัวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อน้องโอ้โหอันนี้จะลืมไม่ได้เลยฮะเพราะมันเป็นทีเด็ดของเจ้าตัวนี้แป๊บนะครับน้องจ้อยดูเหมือนว่าเพื่อนเราต้องการทีมความช่วยเหลือครับผมเรากลิ้งมาเนียนๆตีไปดิตีไปดิอี แน่สุดยอดเก็บไปได้ครับผม พี่พี่มึงยังไม่ได้อธิบาย skill เมื่อกี้เลยพี่ อ๋ออ๋อลืมลืมลืมโทษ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 มามันคือ skill ติดตัวครับผมเดอะชีฮะน้องจ้อยน้องจ้อยนี่บอกเลยว่า skill นี้สำคัญมากๆเพราะว่าเวลาเราจะฆ่าได้เนี่ยมันก็มาจาก skill นี้เนี่ยแหละ skill นี้ฮะมันจะทำให้เราเนี่ยเวลาตีศัตรูนะฮะมันจะมีออร่าเป็น buff สีเขียวๆอยู่ข้างล่างนะข้างๆ buff ฟ้าเลยเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนั้นฮะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า patch เก่าที่มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสองเท่าครับผมเดี๋ยวพี่ขอคิวตีแป๊บนึงไอ้ตายไอ้ตายนี่ฮะ และที่สำคัญเลยน้องจ้อย cooldown นะครับผมมันลดลงจาก ยี่สิบ วิเหลือเพียงแค่ สิบห้า วิเองเนี่ยเท่านั้นนะฮะน้องจ้อย โอ้โหพี่โคตรสุดยอด ผมนี่อยากจะเล่นขึ้นมาแล้วฮะเดี๋ยวพี่ขอคิวแป๊บนึงนะน้องจ้อยโอ้โหไอ้นาคอตมันจะมาหน่วงอะไรตรงนี้อือหือขอกลิ้งนิดหน่อยถุงไปถุงไปตีหนึ่งทีอือหือฟาดไปฟาดไปแล้วก็อือหือโอ้โหพี่มึงแม่งไม่น่าซ่าโอ้โหพูดขนาดนี้อย่าเรียกกูพี่เลยฮะมึงพูดเองนะไอ้ต้น พี่พี่เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะอือหือเล่นซะไม่ไว้หน้ากูเลย คือเพื่อนผมอะพี่เขาอยากเขามีอะไรจะถามอะ อ่าอ่ามีอะไรถามอีกอะ คือเขาอยากรู้ว่าพี่ใช้ item อะไรใช้เซตไหนอ๋อเซต item ใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอบวกก่อน มาตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหทีมเขานี่บุกกันกระหน่ำเหลือเกินเราขอกลิ้งมาก่อนนะซิกแซกหลบซิกแซกขวาแล้วก็ฟาดไปดิมาหลอกมาหลอกจะหนีไหมจะตายแล้วขอตีทีนึงดีโอ้โหไอ้แรดมันสู้แล้วว่ะมันจะงัดมันจะงัดโอ้สลิมมาชิบหายขอกลิ้งหนีก่อนเฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นาคอดอยู่ในป่าครับผมคุณผู้ชมโอ้โหไอ้จอยเห็นอย่างพี่ไหมโอ้โหพี่สุดยอด ด้วยบารมีของผมนี่พี่พี่ถึงได้คิวแบบนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดแม่ได้คิวกันแบบงงๆนะฮะ โอเคมาจ้อยที่เมื่อกี้เพื่อนจ้อยฝากถามว่าพี่ใช้ item เซตไหนในการเล่นในเกมนี้นะนี่เลยเราก็ขึ้นกลางจอไว้เลยนะเซตนี้เลยครับผมชิ้นแรกนะก็จะเป็นดาบฟาร์มเนาะนี่ก็ช่วยเพิ่ม damage ส่วนชิ้นที่สองก็เป็นรองเท้าเกราะนะฮะซึ่งที่ออกมาก็เพราะว่าเกมเนี้ยฮีโร่ damage เยอะเนาะเราอาจจะพลิกแพลงเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันเวทก็ได้นะถ้าเจอตัว skill เยอะๆส่วนชิ้นที่สามก็เป็น Spear of Longinus นะนี่ก็เป็นเจาะเกราะแล้วก็ Frost Cape นะเอามาถึกนิดนึงแล้วก็ Broken Spear นะอันนี้ก็เป็นเจาะเกราะนะครับผมตามด้วย Shield of Loss นะทำให้เราถึกขึ้นช่วงท้ายเกมครับผมเซตนี้ต้องบอกเลยว่าถึกมากแล้วก็สามารถเข้าไปล้วงคุกวงในได้แบบสบายๆเลยครับผมโอเคครับพี่ขอบคุณครับแต่ด้านบนดูเหมือนว่าบวกกันมันมากครับผมเราขอ
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิตหวังเฉามาฮั่น ครับ เครื่องประหารหัวสุนัข
กลิ้งไปหนึ่งทีแล้วกระทุ้งไปหนึ่งทีสไลด์ลูดไปสองว่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอาว่ะแล้วเพื่อนเขามาฮะจังหวะนี้ไม่หยุดหย่อนเราขอกลิ้งหนีก่อนสไลด์ลงมาเดี๋ยวแฟดช่วยด้วยเราดิฟมาดิฟมาดิฟมาก่อนดิฟมาก่อน รอดตายฉิวเฉียดครับผม จังหวะนี้เราหาส้มในป่าก่อนดีกว่าครับผมคุณผู้ชมเงียบๆนะ เงียบๆไปก่อนโอ้โหโดดมาแบบนี้ไม่รอดแน่นอนฮะขอกลิ้งไปงัดหนึ่งทีกระทุงอะเราฟาดไปครับผม นี่ครับผมสังเกตนะจะมี skill เขียวๆนะฮะออร่าติดตัวของเราขึ้นตลอดเนาะเวลาเราตีครั้งแรกนะและสีเทาเป็น cooldown เนาะเมื่อโหลดเสร็จก็สามารถเก็บเก็บชาร์จใหม่ได้และต้องบอกเลยว่า ไอ้เพิ่มเนี่ยแม่งเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขนาดคองโกอ่ะเขายังให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ Dark Slayer ตัวใหญ่ๆเนี่ยแต่เราได้ สี่สิบ ครับผมเรียกได้ว่าโคตรแรงครับผมขอกระทุงลิโป้นี่ฮะสังเกตความรุนแรงของมันความรุนแรงของมันขอฟาดแล้วก็เรียบร้อย เพียงแค่สี่วินาทีครับผมเราสามารถเก็บได้แบบชิวๆฮะ
พี่ครับพี่ครับ ผมเพื่อนจ้อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าพี่ใช้รูนอะไรเล่นนะฮะทำไมโหดจัง
แหมไอ้พวกนี้นี่ถามกันเยอะจริงๆเลยสำหรับ rune ที่ใช้มาก็ใช้เป็น Onslaught สิบเนาะสปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะอาจจะเฮ้ยอีกทีมวิ่งมาว่ะของหวานมุก
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
ขอกระทุ้งไปสามตัวครับผม
I believe I can fly.
ฟาดไปหนึ่งทีเกล็บไปแล้วก็ตีฮะใช้ของใช้ไม้ไผ่ฟาดหน่อยแม่ไอ้นาคอดจะหนีไปไหนขอตีทีนึงสลิมสลิมไอ้ใต้ไอ้ใต้ไอ้ใต้จะหนีไปไหนไอ้ใต้ขอขอแพนด้าทุบหน่อยได้ไหมไอ้ใต้ติดหินใต้ติดขอฟาดหน่อยโอ้โหด้านหลังเหลือมาหลอกอีกตัวนึงครับผม เพื่อนเรากำลังไล่ต้อนมันต้องเป็นของเราสิ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยหวานหมูเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอี เอาไว้ด้านล่างลิโป้แม่งไล่เดอะแฟตมาแม่งของจริงของจริงมันต้องเจอคนจริงกว่ากระโดดทุ่งไว้ดิตีไปหนึ่งทีโบ๊ะบะโบ๊ะบะขอฟาดอีกทีได้มีล่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันนิดนึงนะครับผมตอนนี้นะทีมเรา kill ไปทั้งหมดสิบแปดตัวอีกทีมสิบสี่นะครับผมสกอร์ส่วนตัวเรา kill สิบเอ็ดตายสอง assist สี่นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเอา Dark Slayer กันหน่อยดีกว่าจะบอกว่า ขนาดมี skill ติดตัวว่าแรงแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราได้ Dark มีอีกสามสิบเช็ดเคล่มันจะแรงขนาดไหนครับผมคุณผู้ชม พูดแล้วอยากจะลองอยากจะลองเดี๋ยวเราขอตีนกขอตี creep เอาเลือดก่อนนะฮะเอาวะอีกทีมันบุกป่าฝ่าดงเข้ามาป่าเราเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราขออ้อมหลังกันนะฮะแม่จังหวะนี้ดูเหมือนว่านาคอดอีกแล้วมาหลอกขอมาหลอกก่อนแล้วกันหน่วงซัดไปทีนึงโบบะเรียบร้อยโอ้โคตรแรงฮะมาหลอกก็มาหลอกเถอะแทงเหรอแทงเหรอแม่ไอ้แวนมันเก็บไปหมดเลยฮะคุณผู้ชม และก็ได้เวลาขึ้นบ้านแล้วฮะตอนนี้ buff Dark Slayer ใกล้จะหมดแล้วด้วยโอ้โหมันต้องรีบดันแล้วฮะเราไม่รอช้าเดี๋ยวแฟตเข้าไปเกี่ยวหนึ่งตัวครับผมโอ้โห ฮุกอย่างสวยครับผมจังหวะนี้ฮะเพื่อนเราแกลกนะเราขอตีก่อนตีบ้านก่อนเฮ้ยมันแรงจังวะขอโบบะโบบะแล้วก็ทุบไปดิเก็บไปหนึ่งตัวเอาเว้ยเอาเว้ยขอหมุนตั้งหลักก่อนนะแม่ โอ้โหไอ้ตายที่มันเร็วว่ะมันเร็วว่ะขอโดนนี้ก่อน ไปแล้วฮะกูนาคอดโอ้โหนาคอดมันช่างน่ากินซะเหลือเกินขอทีนึง แลกกันไปเว้ยเฮ้ย เฮ้ยจำบึดมาเราเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเพื่อนเราก็กำลังไฟกันเราขอกระทุ้งก่อนเลยละกันโอ้โหเป็นการเจิมหัวกับการเกิดครั้งนี้นะแม่ไอ้แลสไอ้แลสพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหมัดเมานักมวยของเราจะไงจะหนีไปไหนขอกโบะได้ไหมโบะหน้าทีหนึ่งได้ไหม แม่งเข้าป้อมอย่างไวฮะเราถอยไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมขอถอยตั้งหลักก่อนนะครับผม ลิโป้ก็มาแม่มันเยอะจริงๆเยอะจริงๆขอทุ่งหนีมาเรามาจุกกันดีกว่ามาชืบหลบซ้ายมานาคอตนาคอตงงเด็กงงหลบขวา ชืบอ่ะหลบซ้ายชวับชวับกิ้งดุกดุกหลุนหลุนมาหลุนมาหลุนหลุนมากลิ้งสองทีสองจังหวะแล้วก็สตันหนีออกมา
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ไอเด็กนี่ไอเด็กนี่จะมาตามปะโถ คนคนละชั้นเชิง แม่และตอนนี้ดูเหมือนว่าอีกทีมว่ะมันจะฮึดฮึกเหิมครับผมดันป้อมเราครับผมจังหวะนี้เราขอกลิ้งเข้าไปหนึ่งทีขอซัดแรดไปก่อนหนึ่งตัวครับผมตามด้วยนะไอ้ใต้ไอ้ใต้ขอตีไปอีกตัวหนึ่งได้ไหมล่ะขอตีอีกตัวนึงได้ไหมล่ะโหเลือดเราน้อยครับผมเราขอตั้งหลักก่อนนะฮะ มาเดี๋ยวเราขอถลุงก่อนรีบจบกันดีกว่าฮะก่อนที่ไอเทมอีกทีมจะตามทีมเราไอ้มาหลอกขอฟาดหน่อยดิลิโป้โอ้โหทั้งลิโป้ทั้งนาคอตขอลูดหนึ่งทีแล้วก็สไลด์โบะไปหนึ่งทีแม่โอ้ยเลียวมาเราเลียวจริงๆครับผมแม่พริ้วสมชื่อเขารอดกลับไปได้นะทีมเขาเสียห้าตัวเลยฮะจังหวะนี้ไม่รอช้าแล้วต้องรีบดันแล้วครับผม การดันครั้งนี้นะให้แกล็กนะครับผมเป็นทีมทัพหน้านะส่วนเราครับผมรอเป็นทัพเสริมครับผมถ้าเขาฮุกมาโดนนี่บอกเลยว่าต้องมีอย่างต่ำหนึ่งศพนะฮะอืดฮุกมา
โหยหาความรักความเมตตา
แม่ฮุกลมคมกริบครับผมจังหวะนี้เราโยกไปรอก่อน ขอฟาร์มบับแดงก่อนแล้วกันนะฮะ และคือตอนนี้เงินมันเหลือไงคุณผู้ชมเหลือเยอะมากๆครับผมผมขอขายดาบฟาร์มออกดีกว่าเนาะแม่เปลี่ยนเป็นเฟลเลียทูธไปเลยเน้น damage นะฮะเอาให้มันจัดจ้านกันไปเลยทีเดียว เราขอแบบว่าเน้นตีแรงๆแล้วกันฮะเออสลิมสลิมแม่มาปาหงปาหอกปะโทด้านล่างเราเอ้าชิบหายแล้วแกกูโดนลุมเดี๋ยวขออ้อมหลังนะเราจะนิ่งๆเงียบๆคือ ดินลุกลุกลุกมาก่อนกืดอันติหลบมาก่อนนะฮะไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้จะจับกันอย่างเดียวเลย เรารอก่อนลิโป้มันเหมือนจะไล่เรานะ ที่เราเป้าหมายของเราคือแลสก่อนขอตัวแรกเลยแลสโอ้ยโดนสลิมสตัน ปะโถ โอ้โหตอนนี้ฮะรู้สึกว่าทีมเราจะเสียเปรียบด้วยฮะโดนไปสองตัวแล้วสามตัวแล้วโอ้โหทีมเขาเสียแค่ตัวเดียวและ Dark Slayer อีกทีมได้ไปด้วย เอาเว้ยเฮ้ยงานนี้เกมตึงแน่นอนแม่อีกทีมก็ไม่รอช้าครับผมได้ Dark เสร็จมันซัดป้อมต่อเลยโอ้โหตอนนี้ทีมเราเสียไปสองป้อมนะครับผมกับอีกทีมที่ป้อมครบหมดเลยนะฮะบ้านเขายังไม่แตกเลยนะด้านในโอ้โหนาคอนที่ก็พยายามจะดันบนต่อนะ แต่ creep เราอยู่ไกลไงเขาก็อาจจะต้องกลับบ้านไปก่อนนะได้สองป้อมนี่ก็คุ้มชิบหายแล้วแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่กันต่อไปเพื่ออะไรหรือว่าจะเอ็นเลย เอาไว้ผมดักจับได้ว่า มีกระแสครับผมเสียงหัวใจครับผมอยู่แถวนี้และโอ้โหมันจับผมได้ก่อนหรือเปล่าแม่มันปาสตันออกมาแต่ว่ามันยังไม่รู้นะยังไม่รู้ เราเนียนก่อนเราเนียนก่อน แล้วเพื่อนเราโอ้โหเข้าไปเกี่ยวแล้วไอชิบหายขอตันไปก่อนแล้วหนึ่งตัวพันหก เฮ้ยเรามีเกาะเกิดครับผมขอผุดทีนึงฟึ้งขึ้นมาขอฟาดโจ๊ะโจ๊ะหนึ่งทีแล้วก็ทุบไปเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับผมโอ้โหมาหลอกมันฟาดเราอะแต่ว่าทีมเราเก็บไปถึงห้าเฮ้ย เช็ดแค่ทีมเรารอดหมดครับผมสี่ตัวมีกูตายคนเดียว แต่ไม่เป็นไรครับผมเวลาชนะเราชนะด้วยกันทั้งทีมไงไม่ได้ชนะคนเดียวโอ้โหเพื่อนเราพร้อมใจกันดันขนาดนี้รู้สึกว่า แม่ชัยชนะมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมไงเอาเว้ยเฮ้ยขึ้นป้อมในแล้วป้อมในแล้วแม่มียกวามียกวาทีมเราปะเถอะมาเข้าพลัดป้อมเลยฮะและดูเหมือนว่าทีมเราจะเก็บชัยชนะไปอย่างไม่ยากครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคุณผู้ชมฝากกดไลค์พวกเราหน่อยฮะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนิดนึงนะว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมมาใคร เอ็ม วี พี เดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยอย่าแย่ต้นครับผมสำหรับเกมนี้ผมก็ kill ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวตาย ห้า แอสซิสต์ สิบ นะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าศูนย์สลายบ๊ายบายวู้
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย